สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ sale Best นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเบสพามาพบกับนะครับ Pajero Sport นะฮะ GT Premium นะครับราคา 1,473,000 บาทนะครับสีเทาดำคันนี้นะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับรุ่น GT Premium นะครับว่าเครื่องยนต์ประมาณไหนนะครับมิติความกว้างความยาวของรถประมาณไหนนะครับเผื่อพี่ๆที่มองดูรถ segment นี้อยู่ และคาดการณ์ว่าเอ้ยถ้ารถมันใหญ่ไปฉันจะเอาเข้าบ้านได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักเครื่องยนต์และมิติรถกันนะครับ เริ่มจากตัวถังของรถคันนี้นะครับ ความยาวตลอดทั้งคันนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้านะครับจนถึงด้านท้ายนะครับ จะอยู่ที่ 4,825 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความกว้างตลอดทั้งคันเนี่ยความกว้างก็คือด้านข้างนะครับ จากด้านซ้ายถึงด้านขวานี่ครับจะอยู่ที่ 1,815 มิลลิเมตรครับ ความสูงของ Pajero Sport คันนี้นะครับเผื่อใครหลังคาที่บ้านแคบเตี้ยนะครับ อยากรู้ว่าความสูงของคันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ความสูงของคันนี้นะครับอยู่ประมาณ 1,835 มิลลิเมตรนะครับ พี่ๆสามารถเอาสายวัดไปวัดความสูงของโรงจอดรถหรือที่บ้านตัวเองได้เลยนะครับ ว่ามันสูงเกินไปไหมนะครับสำหรับ 1,835 มิลลิเมตรนี่นะครับมาเรามาดูความกว้างของคันนี้นะครับ ความกว้างความสบายนะครับ วิธีการดูนะครับเขาจะดูกันที่ฐานล้อ ฐานล้อดูยังไงนะครับ ฐานล้อเราจะดูจากด้าน ตรงหมุดนะครับ ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงเนี้ยตรงโลโก้นะฮะจนถึงโลโก้หลังนะครับ ตรงนี้นะฮะจะอยู่ที่ 2,800 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือความกว้างของห้องโดยสารข้างในนะครับ และยังไม่เท่านั้นนะฮะเราต้องมารู้อีกนะครับ พอเรารู้ความกว้างแล้ว ระยะต่ำสุดถึงพื้นนะครับ ก็คือระยะต่ำสุดถึงพื้นของคันนี้นะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 218มิลลิเมตรนะครับ อยู่ที่ 218มิลลิเมตรนะครับ เผื่อว่าใครจะไปลุยน้ำลุยแบบว่าทางทุรกันดารนะครับ จะได้กะได้นะครับว่าเราจะลุยได้ประมาณไหนนะครับ แล้วก็วงเลี้ยวของคันนี้นะครับ อยู่ที่ 5.6 เมตรนะครับ ก็เวลาถอยเข้าถอยออกยูเทิร์นหาที่จอดรถจะง่ายมาก ๆเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับอ่ะเรามาดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องยนต์อันนี้ให้ดูนะครับ ว่าเครื่องยนต์หน้าตาเป็นอะไรประมาณไหนนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับ Pajero Sport นะครับ เครื่องยนต์ m y w a k Clean Diesel นะครับ หัวสูบนะครับเสื้อสูบนะครับ จะเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยนะฮะก็คือให้น้ำหนักเบานะครับ และระบายความร้อนได้ดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ m y w a k นะครับคือการเอา ไอเสียนะครับ กลับมาทำมาใช้ใหม่ได้นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ดีเซล 181 แรงม้านะครับ ก็คือถ้าเทียบด้วยเครื่องยนต์ด้วยกันแล้ว แรงม้าแทบจะสูงสุดเลยนะครับ อัตราการเร่งนะครับ ถ้ากดก็มานะครับ แต่การออกตัวสูงถึง 20 นะครับ เวลาทดลองขับจริงๆ อาจจะให้ความรู้สึกนุ่มนวลหรือบางคนอาจจะบอกว่ามันอืดก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าต้องการความเร็วเราสามารถกดเรียกกำลังมาได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับนะครับระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ 8 speed เลยนะครับเผื่อใครไม่ทราบนะครับว่ารถของ Pajero Sport นะครับมีเครื่องยนต์เครื่องเดียวคือ 2,400 ซีซีนะครับกับเกียร์ก็มีเกียร์เดียวนะครับก็คือ 8 speed นะครับอันนี้เป็นเกียร์แบบ CVT 8 speed ให้เลยนะครับ ก็โอเค ใช้งานยาวๆหายห่วงนะครับ ใครที่แบบว่าสายเดินทางสายลุยนะฮะการดูแลรักษาเครื่องยนต์ดีเซลมันง่ายหายห่วงอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ออกรถกับมิตซูนะตอนนี้นะครับถ้าลูกค้าสามารถเลือกได้คือแคมเปญฟรีของเหลวเนี่ยน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะครับเครื่องยนต์ไส้กรองต่างๆนะครับเรามีฟรีให้ถึง5ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรเลยนะฮะตัวนี้นะฮะก็มีให้ครบคันเลยนะครับอันนี้เป็น คร่าวๆจากมิติภายในนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์นะฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับจากมิติภายนอกของตัวรถนะครับความกว้างความยาวความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็ไปวัดในการใช้งานเอาเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในของพรีเมียมดีกว่านะครับเผื่อใครไม่เคยเห็นว่าเฮ้ยแล้วพรีเมียมหน้าตาของพวงมาลัยหน้าตาของหน้าจอมันเป็นอะไรมันมีอะไรพิเศษบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับ Pajero Sport GT Premium นะครับอันนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับก็เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับภายในเรามาดูจุดเด่นของรุ่นนี้กันก่อนดีกว่าครับรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นพรีเมียมของ Pajero Sport นะครับจุดเด่นของเขาเลยครับจะสังเกตที่หน้าจอนะครับตัวนี้หน้าจอจะเป็นแบบ 3D 3 มิตินะครับแสดงผลแบบว่าสามารถปรับได้ถึง 3 รูปแบบเลยนะครับอันนี้คือรูปแบบที่2นะฮะก็คือด้านข้างจะเป็นรอบเครื่องด้านขวานะครับจะเป็นความเรียกว่าเลขไมล์ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเป็นแบบที่ 1 กันบ้างนะครับแล้วกด enter แล้วก็เลือกรูปแบบหน้าจอครับเราลองเลือกรูปแบบหน้าจอที่1อันนี้ครับรุ่นนี้หน้าจอที่เป็น 3D อย่างเงี้ยมีเฉพาะพรีเมียมนะครับพวก E ลง Elite นะฮะมีให้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Plus รุ่น GT จะเป็นเข็มไมล์แบบปกติเนาะแล้วเรามาดูที่พวงมาลัยของรุ่น Pajero Sport รุ่นนี้กันนะฮะพวงมาลัยนะฮะจะเป็นแบบ หุ้มหนังให้นะครับเวลาจับก็กระชับมือแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังเนี่ยมีให้กับทุกรุ่นของ Pajero Sport นะฮะแต่ที่ต่างกันในรุ่น Plus รุ่น Premium เนี่ยก็คือจะต่างกันที่ระบบฟังก์ชันในการใช้งานนะฮะอย่างเช่นตรงนี้จะเป็นควบคุมหน้าจอนะครับผู้ขับขี่ที่เมื่อกี้เราลองควบคุมหน้าจอให้ดูนะครับด้านล่างนะฮะตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับควบคุมเครื่องเสียงนะครับเผื่อว่าเราขับรถอยู่อยากเปลี่ยนโหมดก็สามารถเปลี่ยนเป็น FM AM นะครับ Bluetooth USB ได้จากตัวโน้ตตัวนี้ได้เลยนะครับด้านล่างตรงนี้จะเป็นเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยน track เปลี่ยนเพลงนะครับอันนี้เผื่อว่าใครเป็นคนขับคนเดียวนะครับแล้วอยากฟังเพลงฟังเพลงเหมือนแล้วอยากไปฟังข่าวก็สามารถเปลี่ยนจากตรงนี้ได้นะครับส่วนด้านขวานี้นะจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะอันนี้ก็ไว้สำหรับเป็นล็อกความเร็วแปรผันนะฮะอันนี้เคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะอันนี้เราฝากรูปปกคลิปไว้ให้นะครับว่าเผื่อใครอยากดูว่า Adaptive Cruise Control เนี่ยมันใช้งานอะไรประมาณไหนนะครับก็สามารถไปดูได้จากคลิปเก่าๆนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะของรถของเรานะครับจะมีกล้องรอบคัน 360 องศา ให้กับทุกรุ่นเลยนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็น GT ทุกรุ่นที่เป็น Pajero Sport มีให้ สมมุติเรากดปุ่มอันนี้ปุ๊บ หน้าจอนะครับฝั่งคนข้างๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเป็น 360 องศารอบๆรถเราเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือรถเราแล้วก็ด้านข้างรอบๆนะครับเส้น guideline สีเหลืองที่มันเป็นทางโค้งอย่างเงี้ยนะครับก็คือองศาของล้อนะครับที่เราหมุนพอเราหมุนใช่ไหมครับองศาก็จะบอกครับว่าหน้าเราท้ายเราจะไปฟาดกับอะไรไหมครับตรงนี้ก็เป็นกล้องหน้าให้นะครับกดซ้ำอีกทีนึงจะเป็นกล้องมุมอับฝั่งซ้ายนะครับกรณีที่ว่าต้องการจอดเทียบฟุตบาทเลยต้องการจอดให้มันในซอยที่แคบที่สุดเผื่อบ้านใครเนาะซอยแคบแล้วรถกันจอดกันเยอะนะฮะกลัวเขามาเฉี่ยวกระจกก็สามารถจอดแบบ safe safe ได้เลยแบบนี้นะฮะแต่ปกติแล้วเวลาเราใส่เกียร์ R นะครับก็จะเป็นกล้องถอยอัตโนมัตินะฮะพอเราเลื่อนมา R ปุ๊บอย่างนี้นะฮะภาพนะครับจะเป็น จากเมื่อกี้ด้านขวามือเป็นกล้องหน้าใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องถอยให้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสังเกตว่าเส้น guideline ก็จะเป็นอยู่ด้านหลังและว่าเอ้ยเดี๋ยวท้ายกับหน้าเราจะไปฟาดตรงไหนหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีในทุกรุ่นของ Pajero Sport ก็คือกล้องรอบคัน360 องศานะฮะแล้วก็พิเศษนะครับรุ่นนี้นะฮะถ้าเป็นรุ่นปกติหรือรุ่นทั่วไปนะครับแน่นอนครับเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีให้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีให้อยู่แล้วนะครับเวลาขับรถอยู่อากาศมืดนะครับหรือเข้าที่ใต้ถุนนะฮะหรือในห้างนะครับไฟหน้าจะเปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ถ้าฝนตกมาใบพัดก็จะพัดให้อัตโนมัติเช่นกันนะครับแต่พิเศษในรุ่นพรีเมียมนะครับที่รุ่นปกติรุ่น Plus รุ่น GT ไม่มีก็คือตัวนี้ฮะเดี๋ยวผมดึงกล้องออกให้ก่อน เราจะได้เห็นพร้อมกันนะฮะตัวนี้เรียกว่ากระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับมันอัตโนมัติอย่างไรบางทีคนไม่สังเกตไม่รู้นะฮะก็คือปกติแล้วนะครับถ้ารถข้างหลังมันมาด้วยไฟที่สูงมากๆสาดเข้ามาตรงนี้แล้วจะส่องหน้าผู้ขับขี่แน่นอนนะครับเราจะแสบตาแต่พอแสงถ้ามันเข้ามามากๆครับตรงเรดาร์เซ็นเซอร์ตรงนี้มันจับนะฮะกระจกมันจะทึบค่อยๆทึบให้ครับเพื่อกรองแสงไม่ให้แสงมากระทบกับสายตาผู้ขับขี่หรือรบกวนผู้ขับขี่เวลาขับจริงนะครับระบบนี้นะครับจะมีรุ่นพรีเมียมกับ Elite เท่านั้นนะฮะคือเรียกว่าระบบตัดแสงไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเพราะว่าถ้าเป็นกระจกทั่วไปเราจะต้องแบบหันหนีแล้วก็รำคาญคันข้างหลังนะฮะอันนี้ไม่เลยนะฮะก็จะช่วยลูกค้าขับรถและปลอดภัยได้มากขึ้นนะครับอันนี้มีเฉพาะพรีเมียมกับ Elite นะครับ เราลองมาดูหน้าจออีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะเผื่อว่าใครไม่ทันสังเกตนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าจอนะฮะรุ่นพรีเมียมรุ่น Plus นะครับจะเป็นหน้าจอแบบนี้เหมือนกันเลยนะฮะแต่ที่แตกต่างกันจริงๆแล้วนะฮะฟอนต์ทุกอย่างเหมือนกันเลยถ้าเราแบบไม่ได้สังเกตเราจะไม่รู้เลยตรงที่ว่ารุ่นพรีเมียมหรือรุ่น Elite นะฮะจะมีคำว่า Navi มาด้วยมันหมายความว่ามันมี Navigator นำทางให้กับลูกค้านะฮะว่าสามารถไปนู่นไปนี่ได้นะครับตั้งทิศทางตั้งที่อยู่เป็นบ้านที่ทำงานได้ช่วยค้นหาเส้นทางที่ไวได้แล้วมันก็ฉลาดมากๆเลยเวลาเดินทางปกติแล้วเราอาจจะใช้ Google Map เราไปเจอทางแยกใช่ไหมครับมี3แยกข้างหน้าบอกเลี้ยวซ้ายบางทีเราแบบงงซ้ายไหนมีตั้ง3ซ้ายทำให้เราหลงได้ใช่ไหมครับหรือไปชะลอเสียมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุด้านหลังได้อันนี้ไม่นะครับอันนี้จะเป็นภาพ 3D ซูมไปเลย 3D ซูมเป็นไงจะเป็นประมาณนี้ครับมันจะซูมไปอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็มีเส้นสีฟ้าบอกเลยว่าคุณจะต้องไปซ้ายไหนซ้ายที่2ซ้ายที่3หรือซ้ายแรกนะครับอันนี้ก็ช่วยให้ลูกค้าขับรถได้แบบมั่นใจมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนะฮะอันนี้ก็มีเฉพาะในพรีเมียมและ Elite เท่านั้นแต่ว่าหน้าจอจะเหมือนกันทุกรุ่น Plus กับ GT จะไม่ใส่ Navigator มาแต่ เราก็ยังสามารถเอาภาพ Navi ขึ้นมาได้โดยการใช้ Google Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะครับโดยการเสียบสาย USB เนี่ยเราเอาสายชาร์จนะครับแนะนำว่าเป็นสายชาร์จแท้นะเอามาเสียบตรงนี้แล้วก็เสียบกับโทรศัพท์เราแบบนี้นะครับเราสามารถเปิด Google Map ในโทรศัพท์เราได้และภาพจาก Google Map ก็มาเหมือนกันแต่มันจะไม่เป็นระบบ Navi ที่ผมบอกเบื้องต้นเนาะมันก็จะเป็น Navi ในของโทรศัพท์นะฮะมันจะมีความซับซ้อนเวลาวิ่งเข้าเมืองมันจะงงๆนะครับแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะโอเคกว่าแต่ข้อเสียคือว่าเวลา search อ่ะมันจะ search หายากกว่านิดนึงเราต้องพิมพ์ให้มันถูกสระของมันจริงๆนะฮะไม่งั้นจะหาไม่เจอเลยนะฮะแล้วก็ ระบบนะฮะระบบแอร์ตรงนี้หน้าตาก็จะเหมือนรุ่น GT รุ่น Plus เหมือนกันหมดเลย แต่ต่างกันที่เรามองไม่เห็นคือระบบเครื่องฟอกอากาศนะฮะมันจะมีมาให้ในรุ่นพรีเมียมกับรุ่น Elite แต่เป็นรุ่น GT รุ่น Plus จะไม่มีระบบเครื่องฟอกอากาศมา แต่เป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาให้เหมือนกันนะครับมีระบบฮีเตอร์มีอะไรให้หมดเลยนะฮะต่างกันแค่นั้นเอง แล้วก็ปี 2021 แล้วนะครับรุ่นนี้ต่างกับปี 2020 คือสำคัญมากๆเลยก็คือ Wireless Charger นี่ครับทำงานยังไงนะฮะอันนี้เดี๋ยว ให้พี่ตากล้องดูครับให้เห็นอันนี้คือตัว Wireless Charger นะครับ จะสังเกตว่าจะมีไฟสีแดงตรงนี้ แปลว่าระบบพร้อมทำงาน เราก็แค่เอาโทรศัพท์เราครับไปวางไว้ ถ้าเราพยายามอย่าใช้โทรศัพท์ที่มันมีเคสหนาๆหรือเคสเป็นแม่เหล็กนะครับ มันจะไม่ทำงาน ถ้ามันทำงานแล้วตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว เห็นไหมครับ ถ้าเต็มจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เต็มจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า แค่นี้เองครับ Wireless Charger ก็ทำงานแล้ว มันก็จะชาร์จเข้าแบตแต่มันไม่ใช่เป็นแบบ fast charge นะครับ มันไม่ได้ชาร์จเร็วมากนะ มันแทบชาร์จอะถ้าคุณเปิดบลูทูธเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็ชาร์จไปด้วย แบตแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ แนะนำว่าใช้สายชาร์จปกติดีกว่านะครับ ถ้าจะใช้อย่างอื่นไปด้วย แต่อันนี้ไว้สำหรับฉุกเฉินนะ ฉุกเฉินในกรณีที่ว่า เอ้ย เราขึ้นรถมาลืมสายชาร์จแบตมานะฮะ ต้องการชาร์จแบตแล้วก็มาชาร์จที่รถเราได้นะครับ ตัวนี้ก็ safety ไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้และทุกรุ่นของ Pajero Sport เมื่อกี้ผมย้ำไปแล้วด้านหน้านะครับ คือเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นเกียร์อัตโนมัติสามารถเล่นทางไหนได้บ้าง กดที่ paddle shift นี้ได้ พวงมาลัยได้ บวกลบได้ ถ้าคนเล่นเป็นนุ่น ถ้าเป็นคนที่ขับเกียร์ธรรมดาเป็นอยู่แล้ว จะเข้าใจระบบก็คือระบบเกียร์ธรรมดานั่นแหละนะครับ บวกก็คือ 1 2 3 4 5 7 8 ลบก็คือ 8 7 5 4 3 2 1 นะครับ ขึ้นอยู่กับรอบเครื่องอยู่กับเกียร์นะตอนนั้นวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ต้องการ manual แล้วก็ดันมา D นะฮะ แล้วก็ดันออกด้านซ้ายนะครับ ดันออกด้านซ้ายอย่างนี้นะฮะจากนี้จากเกียร์ปกตินะครับที่เป็นตัว D มันก็จะเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนเป็น 1 2 3 4 ให้ โดยการดันดันก็เป็น 2 3 เกียร์ 4 เกียร์ 5 เกียร์ 6 เกียร์ 7 ดันลงก็ลดเกียร์ไปเรื่อยๆ อันนี้คือระบบสปอร์ตนะฮะ ก็สามารถไว้สำหรับขึ้นเขาลงเขาได้นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ หรือว่าใช้สำหรับเร่งแซงก็ได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจในเกียร์ออโต้นะ บางคนไม่เคยขับเกียร์ออโต้มาก่อนนะฮะ จะมีภาวะพะวงนะครับเขาใช้ระบบนี้แทนนะฮะ แล้วก็ สุดท้ายครับจะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับ auto brake hold อันนี้มีให้ทุกรุ่นนะฮะ ใครไม่รู้นะครับ ใครเพิ่งหันแบบว่าตัดสินใจเอ้ยเป็นปาเจโร่หนึ่งในตัวเลือกนะครับ ให้เราทราบว่าโหรถเรานะครับไม่ต้องดึงให้เมื่อยเลยนะครับเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้า ใช้งานขึ้นคืองัดขึ้นไฟจะติดตรงนี้ เวลาจะออกเดินทางก็แค่จิ้มลงนะครับ ไฟก็จะหายไป เราก็สามารถใส่เกียร์ D เดินทางได้เลยนะครับ ส่วน auto brake hold มันช่วยเบรกในขณะที่เราอยู่เกียร์ D ได้เผื่อบางทีเจอรถติดๆหนักๆ ใครอยากรู้ auto brake hold มันทำงานประมาณไหน มีคลิปแล้วครับ ไปดูในคลิปเก่าๆได้นะ เข้าไปในช่องดูคลิปเก่าๆเกี่ยวกับ auto brake hold ได้นะ อันนี้ทำไว้แล้วนะฮะ ก็ถ้าเป็นด้าน front ด้านหน้าจุดเด่นของ Pajero Sport GT Premium นะครับ ที่ต่างกับGT ปกตินะครับ ก็คือหน้าจอที่ย้ำให้อีกทีนึง recap ให้อีกทีนึงคือหน้าจอระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ เออ แล้วก็อีกระบบหนึ่งระบบสุดท้ายมันจะอยู่ด้านขวามือ เดี๋ยวผม insert ภาพให้ก็คือช่วยกันชนด้านหน้า เนี่ยมันจะมีใกล้กลางไกล เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ ให้ลูกค้าได้เห็นชัด อันนี้เขาเรียกว่าระบบนะฮะเตือนกันชนด้านหน้าเผื่อว่าบางทีเราขับรถมาใช่ไหมเสร็จแล้วครับมันจะชนกันข้างหน้าเราไม่ได้เบรกนะฮะอาจจะดูโทรศัพท์อยู่นะครับหรือมองข้างทางอยู่เนี่ยรถมันจะช่วยชะลอการเบรกให้โดยที่ว่ามีเสียงเตือนและระบบ ABS ทำงานให้อัตโนมัติโดยที่ลูกค้าไม่เหยียบเบรกแต่ถ้าลูกค้าไม่เหยียบเบรกอีกมันจะปล่อยชนนะครับอันนี้มันสามารถตั้งใกล้กลางไกลได้เพื่อให้เหมาะกับนิสัยการขับขี่ของลูกค้าแต่ละท่านเนาะอันนี้มีเฉพาะพรีเมียมนะฮะก็ใครเผลอๆนะครับรถมันจะเตือนก่อนที่จะชนแน่นอนนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณมีสติคุณเบรกได้ทันแน่นอนยืนยัน 100% แต่ถ้าคุณไม่มีสติครับคุณหลับในคุณเมานะฮะก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ไม่ได้เป็นระบบที่ช่วยหยุดนะครับเป็นแค่ช่วยชะลอนะฮะมีเฉพาะในรุ่นพรีเมียมข้อจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือต่างกับ GT GT Plus ก็คือว่าหน้าจอ ระบบ Navigator นะฮะมี Navigator ให้ระบบหน้าจอมี Navigator ให้แล้วก็ระบบแอร์ครับมีเครื่องฟอกอากาศให้นะครับส่วนเครื่องยนต์เกียร์เหมือนกันทุกรุ่นนะครับช่วงล่างย้ำอีกทีนึงเหมือนกันทุกรุ่นมิติรถเหมือนกันทุกรุ่นนะฮะก็คือความกว้างความยาวความสูงที่พูดไปต้นคลิปเหมือนกันหมดนะฮะไม่ต่างกันเลยนะฮะแล้วก็ระบบเบรกไฟฟ้ามีให้เหมือนกันทุกรุ่นนะฮะอันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้อ่ะแล้วก็กระจกตัดแสงก็มีเฉพาะพรีเมียมกับ Elite นะฮะส่วนที่เหลือนะครับมิติภายในรถเหมือนกันหมดเบาะหนังจะต่างกันแค่ว่า Elite ก็จะเป็น เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับถ้าเป็นพรีเมียมเป็นพลัสก็เป็นเบาะหนังสีดำนะครับก็คลิปนี้นะฮะก็เป็นรถของลูกค้าเบสเอนะฮะคุณพี่ยุนะฮะแล้วก็ซื้อในนามบริษัทนะครับเดี๋ยวก็ต้องขับไปส่งช่วงบ่ายอันนี้ก็เอามารีวิวกันในการใช้งานเบื้องต้นข้อดีข้อเด่นของพรีเมียมเนาะอันนี้เผื่อใครสนใจก็เอ้ยอ๋อพรีเมียมหน้าตาเป็นแบบนี้โอเคจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับคลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้กราบขอบพระคุณพี่ยุนะครับจากใจจริงนะครับที่มาอุดหนุนน้องเบสนะฮะแล้วก็ให้เบสได้ดูแลนะฮะแล้วเอารถไปส่งให้ด้วยเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเจอกันนะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ ไป พาไปต่อเลยพี่